ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารนะครับ
ครับ อุ้ยจริงหรือเปล่าคุณไตรภพ
ครับผม
จริงสิครับ
นี่อยากชิมมากเลยอยากจะรู้ว่าวิธีการทำนะทำยังไง
เดี๋ยวจะได้ชิมแล้วฮะ
อ๋อ
อันนี้เป็นอาหารที่อาจารย์ชอบมาก
จริงหรือเปล่า
โอ้โห
ครับเพราะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไก่
ไก่
ครับ
โอ้
ไก่ชอบมากเลย
ครับอาจารย์ครับอาจารย์เจ๊งไปกับไก่เยอะไหมครับ
ว้า
ก็
รายได้
ถามเนี่ยการกินไก่หรือว่าไก่อย่างอื่น
เออ
การกินไก่ครับอาจารย์
กินไก่ก็ตอนนี้ก็เป็นเกา
อ๋อ
เป็นเกา
อยู่
งั้น
ไก่อันเนี้ยครับมันเป็นไก่ที่เดี๋ยวท่านดูเพราะว่ามันเป็นต้มไก่สามสาย
ที่สำคัญคือท่าทางจะแซ่บเพราะกลิ่นลอยมาละ
โอ้โห
เนี่ยกลิ่นตอนนี้คือกลิ่นพริก
ก็จะมี
กลิ่นตีมาเลย
แบบ
สามสายเนี่ยเขาจะมีสายเอเชียสายเพชรเกษม
ไม่ใช่
เพชรเกษม
สาย
ไม่ใช่ครับ
ไม่เกี่ยว
สามสายพันธุ์นะอาจารย์แต่ว่าเขาตั้งชื่อสั้นๆว่าต้มไก่สามสาย
อ๋อ สามสาย
ครับ
อยู่ที่ครัวระเบียงน้ำสะพานปทุม2ตอนนี้มันจะเด็ดขาดขนาดไหนทำอย่างไรขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณณภัสสรวราธีพิพัฒน์จากร้าน ครัวระเบียงน้ำครับ ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครัวระเบียงน้ำอยู่ตรงไหน
ค่ะ
อยู่ตรงไหนครับ
ครับ
อยู่ตรงสะพานปทุม2เลยค่ะ
ครับ
ติดแม่น้ำ
ติด
มีเรือล่อง
มีเรือล่องด้วยมีเรือล่องเรือนี่เวลาที่ล่องไปแล้วไม่กลับใช่ไหมครับ
ค่ะมีเรือล่อง อ๋อ
อ๋อกลับด้วยกลับด้วย อ๋อกลับด้วยนะ
กลับด้วยไปแล้วก็กลับรอบเกาะเกร็ดค่ะทานอาหารบนเรือได้ด้วยค่ะ
ไปแล้วกลับ อ๋อรอบเกาะ ทานอาหารบนเรือได้ด้วยรอบเกาะเกร็ด
มีแค่ในปทุมกับปทุมจังหวัดนนท์นี่มีของเราร้านเดียวเลยค่ะ
ร้านเดียวเท่านั้นเพราะว่า
ค่ะที่มีเรือนะคะที่มีเรือ
ที่มีเรือร้านอื่นส่วนใหญ่เวลาเขาไปเขาก็เอามาส่งร้านนี้ไปแล้วก็ไปเลยทางใครทางมัน
ไปทิ้งเลย
ไม่ร้านนี้ก็ไปกินข้าวแล้วก็กลับมาส่งกลับมาส่ง
นะฮะ อ๋อกลับด้วยเหรอ อ๋อไม่ได้ปล่อยเกาะใช่ไหมฮะไม่ได้ปล่อย
อ้อมเกาะอ้อมเกาะอ้อมเกาะ ไม่ปล่อย ไปแล้วก็กลับ
ร้านชื่อร้านครัวระเบียงน้ำอยู่ตรงสะพานปทุม2
ครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้ที่เมนูจะมาสอนก็คือต้มไก่สามสาย
ฮะ
มันเด็ดขาดยังไงเดี๋ยวคุณณภัสสรจะบอกแต่ผมจะพาท่านไปเที่ยวก่อนเชิญชมครับ
โอ้โหบรรยากาศ
นี่ฮะ เรานั่งเรือกันท่านผู้ชมรอบเกาะเกร็ดนะใช่ไหม
อ้อมเกาะ
ค่ะ
รอบเกาะเกร็ดแล้วเราก็ทานอาหารไปได้บนเรือเมนูนี้ผมปรุงบนเรือให้ท่านผู้ชมเลยนะลองดูนะมันก็มีความจริงๆเดี๋ยวคุณ
ปรุงบนเรือทานบนเรือปรุงบนเรือ
ดูเมนูนี่
โอเคโอเค
ปรุงบนเรือให้เลยมาดูว่าเขาทำกันอย่างไรนะฮะเริ่มต้นครับ
ก็คือเอา กระเทียมใส่กระเทียมใส่ตะไคร้ใส่
กระเทียม ครับ
หอมแดงใส่ลงไปค่ะแล้วก็ข่าในกระทะแล้วก็กวนคั่วให้หอม
ในกระทะ คั่วนะท่านผู้ชมเปิดไฟอ่อนๆคั่วจนมันหอม
ค่ะ คั่วหอมแล้วก็ใส่พริกแห้งลงไป
ใส่พริกลงไปพริกแห้ง
แล้วแต่จะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ
แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆ
คั่วไปเรื่อยๆก็
จนมันหอมได้ที่ท่านผู้ชมถึงเอาขึ้น
ค่ะ
นะฮะนี่ครับแล้วเอาไป
ใบตำค่ะ
ตำนะครับตำให้มัน
ตำให้หยาบๆค่ะ
หยาบๆพอนะครับเราได้มาแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
คราวนี้นี่คือไก่
ไก่
ซึ่งเป็นไก่สามสายสับมาเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
ใส่ลงไปในอะไร
ใส่ไปในกระทะ แล้วก็เติมน้ำซุป นิดหน่อย
เติมน้ำซุปน้ำสต๊อกไก่นิดหน่อย
น้ำสต๊อกไก่นิดหน่อย
แล้วก็คั่วในกระทะนั่นแหละ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับนี่นะเติมน้ำสต๊อกไก่นิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คั่วมันในกระทะนะท่านผู้ชม
คั่วให้เข้าไปในเนื้อค่ะเข้าไปเข้า
ให้มันเข้ากัน เติมอะไรครับ
เติม น้ำมะขาม
น้ำมะขาม แล้วก็น้ำปลาแต่แรกเมื่อกี้ใส่ผงปรุงรสไปด้วยนะครับนะฮะนี่ครับคั่วให้อยู่ในกระทะให้เข้ากัน
แล้วก็น้ำปลา ซอสปรุงรส ค่ะค่ะ
แล้วถ้ามันแห้ง
มันแห้งเราก็เติมน้ำ
เติมน้ำสต๊อกนะครับ
ใช่ค่ะเติมน้ำลงไป
เติมแล้วก็คั่วไปอีก
เติมคั่วไปอีกคั่วให้มันหอมแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไป
ใบกะเพราใส่ตามลงไปนี่นะครับ
คั่วอีกค่ะ
แล้วก็คั่วอีก ได้อย่างนั้นแล้วจึงเอามาใส่
ค่ะ
ใน
หม้อ
นี่หม้อไฟ
หม้อไฟ
นะครับเป็นอันเสร็จสิ้น
ค่ะ
ต้มไก่สามสายครับ เลยดิตกใจดิ มันไม่ได้ทำย่างเย็นนะแต่มันมีเคล็ดลับ
ยังไงบอกว่าสิ
ค่ะ
เคล็ดลับเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากคือเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม
เคล็ดลับบอกได้เหรอฮะ
ได้สิ
ถ้าเคล็ดลับบอกได้แสดงว่าเคล็ดไม่ลับนะ
กลายเป็นเคล็ดเปิด
อ๋อ
กลายเป็นเคล็ดไม่ลับ
หอม
โอ้โห
ไหนลองดมหน่อย หอมมากเลยอ่ะ ทาครีมยี่ห้ออะไรอ่ะ
บ้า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 นี่ให้ดมนี่ เนี่ยนะ
อันนี้มันคืออะไรอะไรกับอะไรอะครับ
อันนี้คือพริกที่ คั่วในช่วงต้น
คืองี้เล่าท่านผู้ชมนิดนึงก่อนนะมันเป็นเครื่องที่เอาไปคั่ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันจะใกล้เคียงกันมากเลยระหว่างว่าคั่วเต็มที่จนได้ที่กับเลยไปอีกนิดเดียวก็ไหม้
ไม่
ไม่เออ
ไม่ใช่
จริงๆจริงๆมันต้องอยู่ตรงเส้นนั้นพอดี
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไหม้ก็ไม่อร่อยแต่ถ้าไม่ถึงเส้นนั้นเส้นเขตแดนสุดท้ายก็ไม่หอม
ไม่ก็ไม่อร่อย ก็ไม่หอม ก็ไม่หอม
นี่เคล็ดลับมันอยู่แค่นี้เท่านั้นเองตอนที่ท่านใส่ตะไคร้ใส่
ข่าใส่
ข่าใ
ใส่หอมแดง
พริก
ส่หอม
ค่ะ
ใส่แล้วก็ใส่พริก
แล้ว
ใส่พริก
ทีหลัง
ค่ะ
ใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ย
ใช่เพราะพริกมันจะสุกง่าย
ใช่ มันเลยต้องใส่ข้างหลัง
พริกนี่ใส่ทีหลังเลยใช่ไหม
ใช่
ใส่หลังสุดต้องใส่
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดำ
เดี๋ยวมันจะดังแล้วก็ได้ตรงนี้มาได้ตรงนี้มาเสร็จกรรมวิธีการทำอย่างเมื่อสักครู่ที่บอกเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เวลาไก่คุณเลือกไก่สามสาย
ค่ะ
ครับสายเอเชียหรือสายอะไร
ไม่ใช่ครับ
นั่นไง
ฟังเขาก่อน
สายพันธุ์
ครับผมได้ครับ
สามสายพันธุ์ก็มีไก่อ่อนไก่แก่ไก่บ้านมาผสมกันผสมพันธุ์กันมันออกมาเป็นไก่ตัวนี้ไก่ตัวนี้จะไม่ต้องเคี่ยวไม่ต้องอะไรเลยเนื้อจะนุ่มเหมือนไก่เหนียวแต่ว่าไม่ต้องทำนาน สามารถ
ความรู้เรื่องไก่ของคุณอาจจะดีแต่ยังไงก็สู้ท่าน
อ่า
professor เอฟรีแฮมไม่ได้
ใช่ เรื่องสาม
คือท่าน professor เอฟรีแฮมเนี่ยกับไก่เนี่ยท่านเชี่ยวชาญมาก
คือ ถ้าลงทุนเรียนเยอะมาก
ท่านลงทุนเรียนมากท่านเสียเงินในการเรียนไป
เกือบ100 ล้านนะ
เป็นร้อยล้านบาทแล้วนะฮะร้อยล้าน
โอ้โห ค่าเล่าเรียนของอาจารย์ดุเดือดจริง
ค่าเล่าเรียนเพราะว่าท่านดันไปเลี้ยงไก่ชน
อ๋อ
นะฮะท่านดันไปเลี้ยงไก่ชนแล้วเขาบอกตัวเนี่ยเด็ดเด็ดสุดๆเด็ดสุดๆแล้วพอเข้าไปชนในบ่อน ไอตัวเด็ดของท่านเนี่ยแหละครับพอแค่เจอหน้าคู่ต่อสู้ท่านผู้ชมไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เออ ยังไงครับ
คู่ต่อสู้แค่เจอหน้ากันเท่านั้นไก่ที่ท่านเลี้ยงมาอย่างดีเป็นลมตาย
อาจารย์ ไม่ได้ตีกัน
ไม่ได้ตีกันตาย
หัวใจวาย
ไม่ทันได้ตีหัวใจวายตาย
หัวใจวาย
อาจารย์ครับไก่หัวใจวายตายมันเกิดจากอะไร
แสดงว่าร่างกายอ่อนแอ แล้วก็
ขี้กลัว
ขาดเกลือแร่ป่ะอาจารย์
ขาดเกลือแร่
ขาดเกลือแร่
ฟิตซ้อมมันไม่ดีพอ
ไม่ดีพอ อาจารย์ครับ
ไก่สามสายพันธุ์เนี่ยอยากจะบอกว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยมันจะมี
ครับ
ไก่พื้นบ้านของเรา
ไก่พื้นบ้าน
ใช่ค่ะ
ผสมเข้าไปด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรเขาจะดึงเอกลักษณ์ของแต่ละสายพันธุ์เอาออกมา
เอายีนมันมา
ไก่บ้านเนี่ยมันรู้สึกว่าเนื้อมันจะนุ่ม
อ๋อได้
ใช่
หนังมันจะกรุบๆถูกไหมก็เอามาผสมกับไก่เนื้อ
อ่า อืม
ไก่เนื้อเนี่ยเนื้อมันจะเยอะ
อ๋อ
มันก็จะทำให้ว่าเนื้อข้างในมันเยอะแต่ว่านิ่มและหนังมันกรุบ
ปริมาณ เออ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 เก่ง
ต้องพี่โกะ
คือการสายถ้าอันนี้ไก่สามสายพันธุ์คือการผสมสามสายพันธุ์แต่ถ้าเป็นสามสายพันธุ์ทางไก่ชนก็จะมีหงอยตาดก๋อยตาดง่อนนะฮะ
ยัง อ๋อ
มีสายพันธุ์ก๋อยสายพันธุ์ตราด
อ๋อ อ่า
สายพันธุ์ไส้ง่อนมาจากประเทศเวียดนาม
อ๋อ
อาจารย์ครับไอ้ไก่สามสายพันธุ์อย่างเงี้ยเวลาที่เลี้ยงขายแล้วได้ตังค์ไหมครับ
ได้ตังค์
ได้ตังค์ไหม
ฮะ
อาจารย์ทำไมไม่เลี้ยงเหรอครับ
โอ้ยอาจารย์ หมดค่าเทอมไปก็เยอะแล้วอาจารย์มา
อาจารย์ครับไอ้อย่างนี้เลี้ยงไม่หมดค่าเทอมเยอะไม่ใช่เหรอครับไอ้ที่อาจารย์เลี้ยงเนี่ย
ใช่ครับ อันนั้นเนี่ยมัน เราไม่ได้เลี้ยงไว้กิน
อ๋อ
อ๋อ
เราเป็นต่อสู้
เราเลี้ยงเพื่อ เป็นการต่อสู้และเป็นเกมกีฬา
เป็นกีฬาเราต่อสู้เราเลี้ยงนานไหมอาจารย์ตั้งแต่ฟักไข่ขึ้นมากว่าจะเป็นอย่างนั้น
อันนี้มัน โอ้ก็กว่าจะได้ออกสนามนี่ก็9 เดือน
9 เดือนแล้วพอออกไปปั๊บเจอคู่ต่อสู้แล้วเป็นลมตาย
เป็นลมตาย
แล้วมันคุ้ม
เราก็รอไงรออีก9 เดือน เนี่ยก็เลี้ยงมาตั้งแต่อายุ8 ขวบ 9 ขวบ ปีนี้ก็ย่างเข้า37 ก็ได้ดีไม่กี่ตัว
ยังไม่ได้ เลิกเถอะ
ตกลงจะคุยเรื่องไก่ชนหรือจะคุยเรื่องไก่ดำ
ใจรักจริงๆนะ
หอมจัง
หอมมาก
คุณเลี้ยงไก่เขาบ้างป่ะ
ชอบ
ไม่ได้เลี้ยง
เหรออย่าไปเลี้ยงนะไปเลี้ยงคุณเชื่อผมอ่ะ
หัวใจวายตายดูนี้
ดูไก่สามสายดีกว่าชิมดีกว่าอ่ะพี่คุณพี่เชิญมา
ดูนี้ดู
ขอบคุณมากครับเชิญทางด้านนี้ครับ
ไม่ไหวแล้ว
ได้ได้
คุณณภัสสร ท่านผู้ชม
ว้าวว้าว
มันไม่ใช่วาวอย่างเดียวเดี๋ยวเราลองทานผมทานรสของเขามาแล้วคุณณวัฒน์โอ้โหผมแบบอยากจะบ้าตายอ่ะ
ว้าว ครับ
โอ้โหสองหม้อเลย
ฮะ สองหม้อเลย
เนี่ ยผม
ขออนุญาต
ว้าวเนี่ย
ท่าทางแกจะทำอาหาร
โอ้โหแกบ้าไปฮะนี่ท่านผู้ชม
แซ่บนะ
ทานได้ทุกอย่างเลยนะคะนี่
ดูเลย
จ้า
แม้กระทั่งตะไคร้
ทานทุกอย่างแล้วถ่านจะทานได้ไหมให้มันร้อนมาก
ไม่ใช่
โอ้โหคุณณวัฒน์เชิญ
ไอของกินได้ก็ไม่กินโถ
ครับขอบคุณครับนะคุณกีรติ
ไม่เป็นไรพี่
เผ็ดนิดนึงผมรู้ว่าเผ็ดแน่นอน
อ๋อโอเค มีตรงกระดูกอ่อน
ของแกต้องเผ็ดแน่เพราะแกแบบอ้อมเกาะเลย แกมีเวลาปรุงแกต้องใส่
แต่ว่าถ้าเผ็ดไม่เป็นไรนะไปแก
มาทำไมฮะ
ไปกับครัวระเบียงน้ำสะพานปทุม2 เนี่ย
พอเผ็ดมากๆแกทำไงฮะ
ให้โดดน้ำเลย
ลงน้ำเลย
โดดน้ำเลย
อุ้ยแต่กลิ่นพริกเขาหอมจริงๆนะ
โดดน้ำ
ขออนุญาตเอาข้าวมาใส่เป็นข้าวต้มนิดนึง
ได้ฮะเราเตรียมให้คุณแล้วครับ
โอ้โห คุณ
ข้าวต้มไก่สามสายเชียวนะ
รสชาติของเขานะท่านผู้ชมผมบอกได้เลย
อืม ต้องอยู่ใกล้ๆคุณพี่เผื่อว่าเป็นอะไรตายขึ้นมาคุณพี่ต้องรับผิดชอบ แค่ตักมาเนี่ยเหงื่อออกแล้ว
แซ่บ
ผมเอาว่าเหงื่อออกอ่ะ
เนี่ย
มัน
ยังไม่อยากกินน้ำตาไหลแล้ว
ดูคุณอ้อกันแล้วกัน
เป็นไงคะ
ไฟไหม้
คุณณวัฒน์
ไฟไหม้ ไฟไหม้
คุณณวัฒน์ คุณไม่ต้องเกร็ง คุณกับผมไม่ใช่สายพันธุ์นี้ เชื่อผม
อันนี้ ผมไม่ได้เสแสร้ง
ไม่แต่มัน
ยังไม่ได้กินนะแค่มองอ่ะน้ำตาไหลแล้วอ่ะ
คือมันร้อนไปหมดเลยแต่มันอย่างนี้คุณผู้ชมครับ
แต่ผมต้องกินน่ะ
มันร้อนเกิน
สิ่งที่เขาพยายามคั่วมันหอมจริงๆนะ
ใช่มันหอมมาก
มันหอมพริกมากเลยเพียงแต่ว่าผมมาอยู่ในสายพันธุ์ที่กินขนาดนี้
หอม นี่
ร้อนร้อนร้อน
ไม่ไหว
อาจารย์ครับ
ไอ้หอมเนี่ยไม่เถียง ช่วยตอบหน่อย ร้อนเนี่ยร้อนไฟหรือร้อนพริก
ร้อนพริกครับร้อนพริกร้อนพริกโอ้โหบ้าเลือดจริงๆ
ถ้าคุณจะกินเมนูนี้แล้วก็บางคนไม่เคยลอง
โอ้โห
ให้แบบว่าเดี๋ยวจะอุปมาอุปไมยไม่ถูกว่ามันคล้ายๆอะไร
ใจเย็น
ท่านเดินไปร้านหมูกระทะ แล้วไปหยิบถ่านแดงๆมาใส่ปาก
แต่ความหอม ความเผ็ดของเขาเนี่ยมันจะเหมือน
ไม่
ไก่เนื้อไก่อร่อยไหมคะ
คล้ายๆกับ ถ้าผมนึกไม่ผิดนะเหมือนพริกกะเหรี่ยง
อร่อยอร่อยไก่ไม่เหนียวเลยไก่อร่อย
มันเผ็ดร้อนอ่ะมันบอกไม่ถูกอ่ะมันทั้งเผ็ดทั้งร้อนอ่ะ
พริกกะเหรี่ยงที่ผัดร้อนๆอ่ะ มันแต่มันหอมนะคุณผู้ชม
แกใส่ทุกอย่างลงไปที่มันเผ็ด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 อ่ะ
เป็นสมุนไพรค่ะเป็น
ก็ร้อน
มันได้ครบรสอ่ะ
สมุนไพรทุกอย่าง
มันได้ครบรส
เนี่ยแล้วดูเครื่องนะคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะครับ
ใบกะเพราแกก็ร้อน
เนี่ยโอ้โหอยู่ในหม้อ
ไม่ควรใช้ชื่อว่าต้มไก่สามสายนะครับ
น่าจะว่า
ควรจะใช้ชื่อว่าต้มยำ เผ็ดสุดไก่สามสายนะครับเชิญทางด้านนี้ครับเชิญทางด้านนี้ครับเชิญทางด้านนี้ครับ
โอ้แต่หอมนะ
โอ้โหเหงื่อแตกนะเหงื่อแตกเลยนะ
ไปต่อไหม ได้นิดเดียวแต่เปียกมาแล้ว
อร่อยฮะอร่อยท่านผู้ชมเป็นอะไรที่อร่อยและแตกต่างจริงเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณภัสสรขอขอบคุณครัวระเบียงน้ำต้องย้ำอีกครั้งว่าสะพานปทุม 2นะครับ
ผัดปทุม
ได้นะ
ท่านนั่งเรือเล่นได้ตามสบายเลยนะครับแต่เวลาขากลับท่านช่วยเรียกเรือแจวมารับด้วยนะครับเพราะว่า ท่านจะต้องโดดน้ำแน่นอนนะสงสัย
ผมว่าหรือไม่ในช่วงขากลับแนะนำนะครับลูกค้านั่งอย่างนี้เลยนะครับ
รับลมรับลมฮะรับลม
อยากจะถามสักคำหนึ่ง
อยากเล่นอยากเล่น
ได้
เชฟที่ปรุงเมนูเนี้ย ลิ้นยังอยู่ครบไหมฮะ
คุณอร่อย
ยังอยู่ครบครับ
หาทานยากนะคะ
หอมหอมหอม
หาทานยากมากอะ
ยากมาก ไม่แต่ของคุณอร่อยจริงๆไม่ใช่ผมไม่ได้พูดเล่นของคุณอร่อยจริงๆ
ดีนะไม่ใส่พริกแกงไปพริกเม็ดหนึ่ง
เผ็ดได้ถ้วยอะครับผมพูดงี้เลย
มันอร่อยที่ได้ถ้วยได้ แล้วมันไม่ใช่เผ็ดแบบทุเรศนะมันเผ็ดได้ถ้วยมันเผ็ดหอมเผ็ดจริงๆแต่หอม
แล้วไม่ได้เผ็ดขมอ่ะ
มันอย่างนั้นถูกต้องจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้เราทั้ง5ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
Tupperware ที่เรียกว่าถัง Magic Cooler 1ชุดเนี่ยที่แจกกันเนี่ยนะครับมูลค่าทั้งสิ้นถึง 2,760 บาทเราแจกทั้งหมด 10 ชุดครับ
10 ชุด มูลค่ารวม 27,600 บาท
600 บาท
ก๋วยจับซี่โครงหมูตุ๋นครับ ก๋วยจับ ซี่โครงหมูตุ๋นของเขาน้ำหวานความหวานจะหอมขึ้นมาเลยครับ
เหมือน original ในประเทศเพื่อนบ้านเรามาก
เหมือนเลยมันอร่อยจริงๆใช่
นี่ผมกินของคุณผมขนลุกสู้เลยนะปวดท้องเดี๋ยวแป๊บเดียว
บ้ามาเลย
อย่ามาแตะตัวหนู
ทำไมอ่ะ
ไม่หา
ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้เรื่องกัน
ตรงนี้คือตรงนี้เลย
ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่ ตรงนี้
ตรงนี้
ตรง